คิดยังไงถึงทำหนังเรื่องนี้
คิดยังไงอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันตอบไม่ได้ อยากทำ
รู้สึกยังไงกับหนังนี้ถ่ายเสร็จแล้วอ่ะ
รู้สึกภูมิใจดีใจที่ทุกคนมาช่วยกัน
เหนื่อยปะ
เหนื่อยไหม เฉยๆอะ ได้แกล้งเพื่อนสนุก
แล้วแม่จะบอกว่าฝากไว้อะ
ฝากเหรอ ฝากหนังเรื่องนี้ไว้แล้วกันไอ้ฉัน ฉันคนเดียวหรือเปล่า
สุดท้ายเนี้ยอยากพูดอะไรขึ้นมาสักคำหนึ่ง
อยากพูดอะไรเหรอ อยากพูดคำนี้มากเลย อินดี่ฟิล์ม
โอเค รู้สึกไงกับได้แสดงเรื่องนี้
ก็ ดีครับดีใจมาพูดคนเดียว <laughs> เป็นคนเดียวอยู่คนเดียว โจ๊กอร่อยด้วย
แล้วคิดยังไงเอ้ย มีความรู้สึกยังไงกับทีมงานบ้าง
ก็ดีครับทีมงานน่ารัก ทุกคน พูดจาไพเราะ
เต็มที่เลยไม่ต้องอะไร
อืม ดี ต่อไปคงดีกว่านี้ จริง
มีอะไรจะฝากไว้ปะ
ก็ ก็ เรื่องหน้าเป็น ขอแบบ erotic นะ erotic โอเคโอเคโอเค
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
รู้สึกยังไงได้หนังเรื่องนี้
ก็รู้สึกดีครับ เพราะว่า ก็เป็นหนังเรื่องแรกของเพื่อนนะครับ ก็ช่วยเพื่อนทำเป็นเรื่องแรกก็ก็ดีครับ ดีบรรยากาศในกองก็ดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ
แล้วการทำงานรู้สึกยังไง
การทำงานเหรอครับ ก็ ไปได้ด้วยดีอะครับ เพราะต่างคนก็คือต่างปฏิบัติหน้าที่รับงานรับหน้าที่ของเขาแบบทำเต็มที่อะครับ เพื่อนๆแต่ละคน ก็โอเคอะครับในกอง
แล้วจะฝากอะไรบ้าง
ก็ ก็ฝากด้วยนะครับ หนังเรื่องแรกเหมือนกัน ก็เรื่องแรกของเพื่อนก็เรื่องแรกเกือบ หลายๆคนที่ทำตอนนี้ครับ
รู้สึกยังไงกับได้ทำหนังเรื่องนี้
เออความรู้สึกครับก็ happy ครับ ที่ได้ทำหนังเรื่องนี้ก็ได้เริ่มมันสักทีครับกับหนังเรื่องแรกที่ไม่ใช่เป็นหนังของคนอื่นเป็นหนังของพวกเราเองก็ มีความประทับใจครับต่อให้มันจะออกมายังไงผมก็มีความภาคภูมิใจครับเพราะเป็นเรื่องแรกของพวกเราจริงๆครับที่ได้ทำร่วมกัน ครับผม
เหนื่อยวะ
เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยครับผมเพราะว่า ทุกคนต่างให้กำลังใจกันครับผม แบบ เวลาเราเหนื่อยอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็บอกเฮ้ยทำดีแล้ว เออ ไม่ได้ทำใหม่อะไรเงี้ยครับผมก็แบบว่ามันก็ไม่เหนื่อยครับเพราะว่าเรา ปนสนุกรีแลกซ์กันไปด้วยในกองอะไรเงี้ยครับ ก็ ไม่เหนื่อย
อยากฝากอะไรวะ
เอ่อขอฝากผลงานของพวกเราไว้แล้วกันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นไงก็ขอขอบคุณทุกอย่างเลยครับ ที่ รับชมผลงานของเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดไม่ออกครับก็ฝากฝากกันไว้แล้วกันครับผลงานครับผมขอบคุณมากครับ
รู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้
ก็รู้สึกดีครับภูมิใจหนังเรื่องแรกของค่ายอิ่นดี๋ฟิล์มครับ
บอลนะ
ก็ดีใจได้ทำงานกับเพื่อน รวมกันเยอะๆ ก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งของการทำงาน ก็เห็นเพื่อนๆทุ่มเทกัน เราทุ่มเท ทุกๆคนทุ่มเทเราก็ดีใจ อยากให้หนังประสบความสำเร็จ อยากให้แบบดีๆ ครับ
คิดไงกับหนังเรื่องนี้
ก็ ไม่คาดหวังอะไรมากครับเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรก แค่อยากทำให้มันออกมาให้ดีที่สุดแค่นั้นแหละครับ
บอลนะ บอลนะ
ถามว่าคิดยังไงหรอ มัน มัน คิดยังไงกับหนังเรื่องนี้ มันก็เป็นแนวใหม่นะแบบ มันเป็นหนังแนวใหม่ที่แบบ เพื่อนคิดมา เราให้ความร่วมมือ แล้วก็อยากให้หนังของเพื่อนประสบความสำเร็จ อยากให้มันออกมาดีที่สุดอะครับ ก็ตั้งใจทำที่สุดอะครับ
จะฝากอะไรปะสุดท้าย
ก็ นี่ก็เป็นหนังเรื่องแรกของ อินดี๋ฟิล์มนะครับสำหรับเรื่องอาฉันเรื่องต่อไปจะเป็นหนังเรื่องอะไรแนวไหนก็อย่าลืมติดตามนะครับของค่ายอิ่นดี๋ฟิล์มนะครับ
มึงไหมบอล
ก็อยากฝาก หนังเรื่องนี้ อาฉัน เพื่อนทุกคนทุ่มเทมาก ก็อยากให้ลอง ดูกันลองชมกันสักตั้งหนึ่ง ก็ ถ้าเกิดมันดี อนาคตก็ มีหนังเรื่องใหม่เกิดแน่นอนครับ อินดี้ฟิล์ม
ซีนพิเศษ cut พิเศษ take นะจ๊ะ Action.
รู้สึกยังไงกับหนังเรื่องเนี้ย
สนุกดีค่ะ
ไปอ่ะ
โคตรดีอ่ะเป็นหวานแก้วแรกวันที่สอง
เสี่ยวอะ
ชิวๆมาก
หรอ
จริง
อืม
แต่ง่วงนอน
แล้วรู้สึกไงกับหน้าที่ได้ทำอ่ะ
รู้สึกว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไปอ่ะ
เออเหมือนกันอะวันเนี้ยทำไม่ค่อยดีอ่ะ เออไม่ไหว
แล้ว จริงๆอ่ะ
ก็ก็ดีค่ะ สบายดีไม่ต้องทำอะไร นั่งเฉยๆแล้วก็ตะโกนถามเพื่อนเอา
แล้วเนี้ยจะฝากอะไรบอกว่า
ว่า
ความรู้สึกที่ได้ออกกองอ่ะมีความรู้สึกยังไง
ครั้งแรก
สนุกมาก
ครั้งแรก
เออก็รู้สึกดีที่เพื่อนชวนมา เป็นประสบการณ์ไง อีสั้นอีสั้นสุดเลย
รู้สึกว่าอยากขอโทษทุกคนว่าทำหน้าที่ได้ไม่ดีแต่ว่าดีใจอะที่แบบครั้งแรกก็ได้ถึงขนาดนี้
ขอบคุณมาก
ตำแหน่งใหญ่ไปไหม
โอเคขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เรื่องนี้ ที่ได้ทำอะรู้สึกไง
ก็ก็รู้สึกดีครับ เหนื่อยดีครับ ได้ประสบการณ์ดี เหงื่อแตกอยู่
หน้าที่อ่ะ
หน้าที่เหรอครับ ผู้ช่วยกล้องครับ คอยหามุมกล้องให้ตากล้องทำให้ตากล้องทำงานได้ง่ายขึ้น
แล้วสุดท้ายจะฝากว่าไงบ้าง
ก็ผมทำงานเสร็จแล้วตอนนี้ก็เวลาของผมแล้วครับ ผมเซียนมากเลยครับ เจอกันครับ
เจอกัน
รู้สึกไงกับได้ทำงานเรื่องนี้
โอ้สุดๆอ่ะค่ายงานแรกอ่ะ <laughs> แม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอ่ะ
เออเหนื่อยปะ
แม่งกูชิวอ่ะมียังผู้ช่วยแม่งกดถ่ายอย่างเดียวโกสิบเทคเห็นปะเห็นปะโกสิบเทคอ่ะ
ถ่ายยากวะ
มันก็ไม่ยากหรอกแต่มันอุปกรณ์มันยังไม่ค่อยเอื้อมหน่วยเท่าไหร่ยังขาดหลายอย่างแม่โคตรขาดหลายอย่างอ่ะ
จะฝากอะไรป่ะสุดท้ายเนี่ย
ฝากอ่ะไม่รู้ดิแม่งฝากขอให้มันออกมาดีเถอะสัส
ความรู้สึกที่มีบทหนังเรื่องนี้เหรอก็ดีนะถามว่าเหนื่อยไหมก็ไม่เหนื่อยหรอกไม่เครียดเท่าไหร่สนุกดีสุดท้ายนี้ด้วยแล้วฝากอินดี้ฟิล์มไว้นะถึงจะงานแรกอาจจะไม่ดีนะเว้ยแต่งานต่อไปรับรองเจ๋งแน่บ๊ายบาย